ถ้าคุณอยากได้ DSP amp กลุ่ม High End ครับ คลิปนี้เราเอา Audison ทุกรุ่นมาแนะนำให้คุณครับ สวัสดีครับผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำ DSP amp ในกลุ่มแบบ High End กันบ้าง เน้น Quality สูง และราคาก็สูงเช่นกัน ก็คือเป็นแบรนด์ Audison นะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้าง ที่เรียกว่าถ้าเกิดใครเป็นคนใช้รถยุโรปเนี่ยผมแนะนำว่าแบรนด์นี้เหมาะมากๆ ก่อนจะเข้าถึงเนื้อหานะครับผมเชื่อว่าบางคนอาจจะงงๆว่า DSP amp คืออะไรผมเล่าสั้นๆก่อน ในยุคที่เราไม่สามารถเปลี่ยนวิทยุได้อีกแล้วนะครับ ต้องใช้จอเดิมของรถยนต์นะครับ แบบเปลี่ยนยากหรือเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนแล้วไม่สวยหรือเปลี่ยนแล้วฟังก์ชันหายแล้วแล้วแต่เนี่ย ฉะนั้นเราจะไม่สามารถสร้างเสียงที่ดีกว่าของเดิมได้แล้ว แล้วก็คือหมดแล้วการเปลี่ยน front เป็น Alpine Pioneer Kenwood ทำไม่ได้ ก็เลยมาสู่ยุคนี้ครับ ก็คือ DSP amp ก็คืออุปกรณ์ที่เป็นเหมือนแอมป์สมัยก่อน แต่เก่งกว่านั้นนะครับ ก็คือมีระบบพวก อี คิว มี Cross มี Time และมัน Advanced ขึ้นก็คือมันมีระบบที่สามารถเอาสัญญาณขาเข้ามานะครับแล้วสร้างเสียงนั้นใหม่ และมีกำลังขับสู่ลำโพงที่มากขึ้นกว่าเดิม แต่ไม่ใช่ DSP amp มันจะดีไปทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีความสามารถของแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์ แต่แบรนด์นี้คือแบรนด์ที่เป็นกลุ่ม High End ที่มีความสามารถเจ๋งมากๆครับ ถ้าความมันก่อนนะครับ ผมว่าบางคนที่ไม่ใช่เป็นนักเล่นเครื่องเสียงอาจจะไม่คุ้น Audison เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เล่นเครื่องเสียงมาเกิน ยี่สิบ ปีอย่างผม <laughs> นะครับ จะคุ้นกับ Audison มากๆนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ข้อแรกเลย Audison ในยุคนั้นนะครับ ทุกคนจะชื่นชอบในส่วนของ Power Amp ครับ ผมเชื่อว่าแอมในยุคนั้นมีหลายยี่ห้อนะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยวงการเครื่องเสียงรถยนต์เราเนี่ยมักจะเล่นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ยุโรปมากกว่าแบรนด์เอเชีย คือแบ่งง่ายๆเลยลำโพงแอมต้องยุโรป ถ้าวิทยุต้องเอเชีย มันแบ่งง่ายแค่นี้ครับ ทีนี้ในกลุ่มแอมในวันนั้นนะครับ แบรนด์ที่โดดเด่นมากนะครับ ก็คือ Audison คือหนึ่งนั้นสมัยก่อนมีหลายยี่ห้อมากนะ แต่ว่า Audison ถือว่าโดดเด่นและยังอยู่จนถึงปัจจุบัน คือถ้ามันไม่เจ๋งเนี่ยมันอยู่ถึงปัจจุบันไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนักเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันพวกรุ่นเก่าๆนะ วี อาร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ ผมในตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยผมอยากได้แบรนด์ตัวนี้มากๆนะโห วี อาร์ เอ็กซ์ คือเป็นแบบลายไม้อะโคตรอยากได้ครับ แต่ซื้อไม่ไหว <laughs> ตอนนั้นเราเด็กมากครับ ก็เต็มที่ก็แค่ แอล อาร์ เอ็กซ์ ก็แบบโหต้องซื้อมือสองกันเลยครับ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่แบบคุณภาพเสียงมันดูแบบน่าฟังครับ คือมันไม่ใช่แอมแนวพลังไง มันเป็นแอมแอมที่แบบมีเนื้อเสียงที่ดี เพราะฉะนั้น Audison จึงเกิดมาตั้งแต่ยุค Amplifier เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงแอมจนถึงปัจจุบันนะครับ Audison ยังเจ๋งมากเรื่องแอมอยู่นะครับ พอต่อมาโลกมันก็เริ่มขยับเข้าสู่ DSP จริงๆแล้วในยุคของ DSP ผมในฐานะ Marketing ของ Alpine ผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่าอันนี้เป็น background ผม เราก็โดดเด่นอยู่คนเดียวมาตั้งนานว่า Alpine มี DSP แบบ เอช แปดร้อย แล้วกัน เอช เจ็ดศูนย์หนึ่ง ช่วงนั้นขายดีมาก อยู่ๆมี Bit One โผล่เข้ามาในตลาด และทั้งตลาดก็เทไปหาพี่เขาหมดเลย คือ Audison เข้ามาในตลาดโดยการโปรโมตตัว Bit One ที่เป็น DSP รุ่น High End มากๆตอนนั้น และสามารถเป็นมิตรกับทุกแบรนด์ คือเข้ากับแบรนด์ไหนก็ได้นะครับ เอาว่ามียี่ห้อไหนผมเข้าได้หมดนะไม่เหมือน Alpine Alpine มันต้องแบบยี่ห้อตัวเอง ฉะนั้น Audison ถือว่าโดดเด่นมากๆ แล้วตอนนั้นก็ตลาดเทไปเลยครับ งานแข่งขันทุกอย่างทุกอย่างตลาดทุกอย่างไป Audison กันหมด ผมในฐานะ marketing Alpine เหนื่อยอยู่ยกใหญ่ และ Audison ก็ออกสารพัด bit มาหนักหน่วงมากจนถึง DSP amp กันเลยครับ ก็คือยุคต่อมาคือ DSP amp นะครับ ยิ่งเป็นตลาดที่ DSP amp เนี่ยต้องบอกว่า Audison ถือว่าเป็นแบรนด์แรก ๆ ที่ทำตลาดนี้มาก่อน คือคอนเซ็ปต์ก็คือเขาเก่งรถยุโรป เพราะฉะนั้นกว่า Alpine จะมี DSP amp มาแข่งเขานี่หลายปี ฉะนั้นผมเลยบอกว่าในฐานะผมเป็นทั้งนักเล่นและเป็นคนทำแบรนด์เนี่ย ผมว่า Audison คือของที่เจ๋งมากในอดีตจนถึงปัจจุบัน ก็เลยจะแนะนำครับว่า DSP amp ของเขาในยุคนี้มันน่าสนใจและน่าเล่นอย่างไรกันบ้างครับ มาเข้า detail กันนะครับ ก็คือตรงนี้คือ DSP amp ของ Audison ซีรีส์ใหม่ที่ชื่อว่า Forza ที่รองรับ Hi-Res แล้ว ทีนี้ทั้งหมดตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่าง่ายๆคือ มันมีฟังก์ชันฟีเจอร์เหมือนกันทั้งหมดนะครับ เรื่อง Quality ทุกอย่างเหมือนกันหมด มันจะมาต่างกันแค่ขา in ขา out กำลังขับที่จะเอาไปเล่นในแต่ละคันนะครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะเข้าเนื้อหา ผมจะบอกว่าในฐานะที่เราเป็นทั้งแฟน Audison และเราก็ตั้งใจนำเสนอแบรนด์นี้ให้กับลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นนี่ครับ เราได้ที่ หนึ่ง ของการจำหน่าย DSP Amp Audison มาอย่างต่อเนื่องอย่างปี สองพันยี่สิบสอง ผมได้รหัสตัว เอ พี สี่จุดเก้า bit นะครับ พอปีต่อมาปุ๊บนะครับนั้นช่วงนั้นร้านเพิ่งเริ่มเปิดนี่ร้านเริ่มดีขึ้น เริ่มแบบโตขึ้นนะครับ เราได้นี่ครับ สี่จุดเก้า บิตเป็นปีที่สองนะครับ และเราก็ได้เอาที่ของ สองพันยี่สิบสาม นะ และนี่ก็คือได้เป็น ซี แปดจุดหนึ่งสี่ บิต เพราะฉะนั้นเราได้ Audison มาอย่างต่อเนื่อง จริงๆ แล้วไม่ใช่ว่าเราเราตั้งใจขายมันเป็นหลักหรอกครับ แต่แค่บอกว่าเราแค่อยากจะนำเสนอสิ่งที่มันมีคุณภาพสูงให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องมากกว่านะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง จุดที่โดดเด่นของทั้งหมดของ DSP Amp ครับหนึ่งก็คือขา in ที่เป็น Analog to Digital เขามีชิปในการใช้แยกเสียงเนี่ยคนละตัวแยกจากกันมี number แบบพิเศษ คือบางแบรนด์ไม่ไม่ไม่ระบุเลยครับ แต่ว่าแบรนด์นี้เขาระบุเลยว่าขา in เบอร์นี้ทำให้เราได้คุณภาพของทั้งการใช้ Analog Input ก็คือพวก High Level In น่ะหรือ อาร์ ซี เอ in เข้ามาคุณก็ได้ชิปตัวนี้ ถ้าเกิดคุณเล่นเดอะดิจิตอลเช่นอุปกรณ์ภายนอกหรือ B-Con ที่เป็น High Res เข้ามา คุณก็สามารถได้ชิปที่เขาแยกทำงานกันนะครับ มี power supply ถึง สอง ชุดนะครับคือรุ่นก่อนๆมีตัวเดียวคราวนี้แยก สอง ตัวเลยเพื่อให้มันสามารถทำงานแบบความร้อนเนี่ยมันจะไม่เยอะนะครับ และมันได้กำลังในการที่จะทำให้คุณภาพเสียงออกไป คุณรู้แล้วครับว่าความร้อนมีผลต่อคุณภาพเสียงถูกไหมอันนี้ถูกออกแบบมาดีเรื่องของเนื้อกำลังและความร้อนนะครับ มีสัญญาณเป็น High Res แล้วนะครับ ก็คือรองรับ ยี่สิบสี่ บิตทับ เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์รองรับ frequency ตั้งแต่ต่ำสุดจนถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์คุณสามารถเล่นได้หมดก็คือขึ้นอยู่กับรูปแบบการเล่น High Res ของตัวนี้ ซึ่งแน่นอนก็ต้องมาจาก Pre-in อาจจะมาจาก front ที่เป็น Head Unit Alpine ที่มี High Res เข้ามา หรือคุณจะเล่นผ่าน Bcon Optic ผ่าน แอล ดี เอ ซี หรือว่าคุณเล่นผ่าน DAC ผ่านเข้ามาใน Optic ก็แล้วแต่ก็คือสามารถรองรับได้เช่นกัน ตัวเครื่องสามารถทำเป็นแอมเฉยๆ มีกำลังขับในตัว และมี Pre Out ทำเป็นแบบ pure ที่สามารถทำงานแบบ Native Pre Out คือคุณสามารถไปต่อ Amplifier ที่คุณภาพมากขึ้นทำงานควบคู่กันกับแอมเขาก็สามารถทำได้ และตัวเองเนี่ยมันสามารถที่จะทำแบบ fully bridgeable ครับ ก็คือ ปกติแล้วช่องสัญญาณถ้ารวมกันมันคือจาก สี่ โอห์มเป็น สอง โอห์มมันแค่ดังใช่ไหมแต่ของเขาถูกออกแบบคือช่องสัญญาณสามารถรวมกันเช่น หกสิบคูณหกสิบ รวมกันกลายเป็น สองร้อย แต่มันคือ สี่ โอห์มนั่นหมายความว่าได้คุณภาพเนื้อเสียงแต่กำลังขับมากกว่าลำโพงที่เป็นรุ่นกลางรุ่นท็อปรุ่นไหนก็สามารถเอาอยู่ครับ นอกจากฮาร์ดแวร์ที่ดีเยี่ยมในการที่จะถ่ายทอดเสียงที่ไพเราะแล้วนะครับซอฟต์แวร์ก็สำคัญเช่นกัน จริงๆแล้วซอฟต์แวร์พวกนี้ผมอยากจะบอกอย่างละเอียดเลยว่ามันไม่ได้เหมือนกับการใช้งานฝั่ง DSP amp ที่มาจากฝั่งเอเชียเลยนะครับ เพราะว่ามันมีในเรื่องของการที่จะ analyze สัญญาณขาเข้า โดยปกติถ้าเกิด DSP amp เรามองแบบเผินๆคนที่ไม่ได้ใช้อะมันก็คงเหมือนเหมือนกันแหละ มี cross มี time มี อี คิว มี memory set ปรับเสียงถูกไหมครับ แต่นั่นคือปัญหาปลายทางนะ แต่ขาเข้าอะครับ คุณรู้ไหมว่าจริงๆ แล้ววิทยุเขามีการปรับ equalizer หรือปรับ time ปรับ phase ต่างๆ มาเพื่อเซตระบบของเขาอยู่แล้วจากโรงงาน เช่นลำโพงเขาติดเป็นดอกประมาณนี้ เขาก็ต้องมาชดเชย อี คิว เพื่อให้เสียงมันดูชัดเจนขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนลำโพงดอกใหม่ไปแล้วอ่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ อี คิว ของเขาแล้วก็ได้ถูกไหมครับ เราจะมา adjust ใหม่ให้มัน match กับดอกที่เราเปลี่ยนลงไป เช่นดอกที่เราเปลี่ยนใหม่เป็นลำโพงที่มีความถี่ด้านแหลมสูงเยอะ หรือกลางเยอะ ฉะนั้นถ้าเราได้ อี คิว นั้นมาก็แปลว่าเราไปแก้ปัญหาปลายทาง แต่ว่าคอนเซปต์ของ Audison ก็คือเขามีซอฟต์แวร์ในการที่จะ analyze ขาเข้าครับ แบบเคลียร์ทุกอย่างให้กลายเป็นแฟลตหรือค่าความสมบูรณ์ของเสียง เช่นอันแรกครับ ก็คือ ดี อี คิว นะครับ ก็คือถ้ามันมี อี คิว มาจะจะปรับ อี คิว แยกแบบไหน เขาสามารถปรับทุกอย่างให้กลายเป็นแฟลตแล้วกลับเข้ามาสู่ระบบได้ เขามี phase มาไหม มันมี time correction มาไหมจากโรงงาน มันสามารถเคลียร์ทั้งหมดกลายเป็นค่าศูนย์หรือค่าที่เป็นสมบูรณ์แบบ แล้วพอเข้ามาในแอมเนี่ย แอมมันสามารถที่จะ adjust ได้ครับว่าอ่าสัญญาณคู่หน้านี้ไปคู่หน้านั้น เราสามารถ adjust ขาออกได้อย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำมันอย่างนี้นะครับ เราได้เสียงที่สมบูรณ์จาก DSP amp แบบเพียวๆเลย แล้วก็สู่ลำโพงที่เราเราเปลี่ยนใหม่ แล้วก็สามารถไป adjust อี คิว ปลายทางแบบไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องไปแก้อะไรเยอะ เพราะมันออกมาสมบูรณ์แบบแล้วง่ายๆ แล้วก็มีตัวเนี้ยมันเป็นซอฟต์แวร์ใหม่ มันก็มีฟังก์ชันพวกแบบ automatic พวก automatic time automatic อี คิว นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือสามารถต่อไมค์แล้ววัด อาร์ ที เอ ได้เลย คุณสามารถเห็นกราฟ อาร์ ที เอ ขึ้นมา ผมชอบมากเลย แล้วก็สามารถมา adjust ได้ว่าเออลำโพงที่เราเปลี่ยนดอกเนี้ยมันมีย่านตรงนี้เยอะไป เราสามารถเติมตรงนั้นเพื่อส่วนที่หายไหมเพราะมันมีการกระจกสะท้อนหรือหักล้างกัน มันสามารถเห็นจบภายในซอฟต์แวร์ได้ครับฉะนั้นนอกจากฮาร์ดแวร์แล้วซอฟต์แวร์นี้ถือว่าสำคัญมากๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครเป็นรถยุโรปนะครับ การทำระบบด้วยปลั๊กตรงรุ่น และฟังก์ชันนี้ผมถือว่ามันทำงานให้รถของคุณได้ระบบที่สมบูรณ์แบบมากกว่าที่ไม่มีครับ DSP Amp ในซีรีส์ Forza นะครับจะแบ่งออกมาเป็น สอง รหัสย่อยๆ M กับ C M คือเรื่องของกำลังขับสูงนะครับ ส่วน C คือเหมือน Compact อะกำลังขับดูน้อยกว่าจริงๆ ก็ไม่น้อย เพราะเราเราจะเริ่มต้นกันที่ C ถูกไหมครับ เนี่ยขนาด Compact นะ เก้าสิบ วัตต์คูณ สี่ นะครับ นี่คือ เอ เอฟ ซี สี่จุดสิบ bit นะครับ ให้ดูที่ ซี สี่ นะครับ ข้อแรกเลยก็คือเขามีแอมป์ในตัวที่ สี่ Channel นะครับ ส่วนจุด สิบ ด้านหลังหมายความว่าในระบบของเขาสามารถคุมระบบเนี่ยให้ได้ทั้งหมดคือ สิบ Channel หมายความว่ามี Pre out ที่เป็น Native อีก หก คุณสามารถไปต่อแอมป์ภายนอกนะครับ ซึ่งจะมีแอมป์ของเขาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตอนช่วงหลัง ก็คือสามารถต่อทำระบบที่ใหญ่กว่านี้ได้ แต่จริงๆแล้วในยุคนี้ถ้าเกิดคนต้องการแค่ขนาดเล็กๆแบบนี้ อันนี้คือ เก้าสิบ วัตต์คูณ สี่ ที่เป็น อาร์ เอ็ม เอส นะครับ โดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยใช้คำว่า Max เพราะ Max เป็นวัตต์โฆษณาวัตต์มาก แต่ว่า อาร์ เอ็ม เอส คือวัตต์ต่อเนื่อง นี่คือว่าไซส์ย่อมๆ ตัวเล็กๆนะงานสวยๆ คืองานคุณรู้เลยครับว่ามันดู craft มันดูดีมากๆนะครับ ตัวนี้ เก้าสิบ วัตต์คูณ สี่ เรียกว่าขับลำโพงได้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็มันมีความสามารถในการรวมสัญญาณเสียง จริงๆก็คงไม่ค่อยใช้หรอก แต่มันจะเอากลายเป็นจาก สี่ เมื่อกี้เป็น สอง ที่ สี่ โอห์มเหมือนเดิมนะครับ สามร้อย วัตต์คูณ สอง ครับ การเอาไปใช้กับรถนะครับ อันนี้เรียกว่ามันค่อนข้างเป็นรถที่เป็นลำโพงหน้าลำโพงหลังที่เป็น front rear เพราะมันคือ สี่ นะครับ เพราะจริงถึงแม้ขาเข้ามันต้อง แปด แต่จริงๆขาออกมันก็แค่ สี่ ยกเว้นว่าคนที่เอาไปใช้ต่อแอมป์ภายนอกไงครับ เพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้มันสามารถเป็นได้หลากหลายมาก รถ standard หรือรถทั่วไปก็ได้ แต่คุณได้กำลังขับที่มาก ลำโพงคุณเป็นรุ่นกลางรุ่นท็อป ก็สามารถเอาอยู่ค่าตัวตัวนี้ราคา หกหมื่นสี่พัน บาทครับ รุ่นต่อมานะครับ รหัส เอ เอฟ ซี แปดจุดหนึ่งสี่ bit ก็ยังอยู่ในหมวด C ที่เป็น Compact สังเกตไหมครับว่าไซส์มันพอๆกันเลย คือตรงนี้อ่ะพูดตามตรง มันเป็นไซส์เดียวกันแต่คุณได้ แปด Channel นะครับ ก็คือรูปแบบของเขาก็คือไซส์ไม่ใหญ่แต่กำลังขับดี เพราะว่าเทคโนโลยีแอมป์ของ Audison ถือว่าดีเยี่ยมมากๆ แล้วก็เขาทำมาเพื่อรถยุโรปอยู่แล้วครับ ก็คือรถยุโรปมีพื้นที่น้อยก็คือสามารถไปซ่อนง่ายๆ มีปลั๊กตรงรุ่นนะครับ สามารถที่จะเอาอยู่ทั้งระบบของรถ ทีนี้กำลังขับของเขาคือ หกสิบห้า วัตต์คูณ แปด ก็ถือว่าเยอะมากนะ คุณสามารถทำลำโพงแบบ สาม ทาง Active ยังเหลือเลย แล้วก็เป็น Passive คู่หลังเป็น แปด แล้ว คุณสามารถต่อ Pre Out ไปหาแอมป์ขับ sub หรือจะเอาเป็น sub ตู้สำเร็จ คืออันนี้มันเอาอยู่ทุก system จะทำระบบแบบไหนก็เอาอยู่ หรือถ้าเกิดคุณบอกโอ้ย หกสิบห้า วัตต์คูณ แปด มันน้อยไปนะครับ ไอ้เจ้านี่มันสามารถรวมสัญญาณได้ที่บอกครับ อาร์ เอ็ม เอส เมื่อกี้นะ หกสิบห้า มันจะกลายเป็น สองร้อย วัตต์คูณ สี่ ทันทีเลย ฉะนั้นลำโพงไหนก็เอาอยู่ สามารถต่อแอมป์ภายนอกก็ได้ ฉะนั้นมันมีความพลิกแพลงสูง โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นรถยุโรปที่เราใส่บ่อยๆ จนเราได้รางวัลมาเนี่ย เพราะว่ารถยุโรปอย่าง Benz บี เอ็ม ที่เป็น standard แบบ แปด Channel เจ็ด Channel ตัวนี้ตัวเดียวถือว่าเอาอยู่ แล้วมันมีปลั๊กตรงรุ่นที่เป็นปลั๊กแบบเกรดสูงมาก ใส่เข้ามาปุ๊บ แล้วมันสามารถขับลำโพงเดิม adjust ลำโพงเดิมได้หมดนะครับ เรียกว่าตัวนี้ถือว่าน่าใช้มาก แล้วก็ราคาของมันก็ไม่สูงจนเกินไป ถูกกว่าเมื่อกี้อีกนะ อันเนี้ย ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ข้ามมารหัส M กันบ้างครับ นี่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวบอกว่า M มันใหญ่ไหมนี่ ใช่ M มันเป็นเรื่องพละกำลังและก็คุณภาพของที่ตัวเครื่องมันจะใหญ่กว่า ฉะนั้นจริงๆแล้วคุณภาพเสียงมันเท่ากันแหละครับ แต่ว่ากำลังขับมันสูงกว่านั่นเอง ก็เอาไปเลือกใช้งานได้ อันนี้คือ AF M จุดสิบเอ็ด bit นะครับ มี amp ในตัว ห้า Channel และมี Native Pre-out สามารถคุมระบบทั้งหมดได้ สิบเอ็ด Channel ตัวนี้ก็คือเหมือนกันครับ In แปด ที่เป็น High Low ก็เป็น แปด Optical In เหมือนกัน อันนี้ถ้าเกิดใครเล่นแบบลำโพงหน้าลำโพงหลัง และซื้อ sub สักตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจบในตัวเลย หนึ่งร้อย วัตต์คูณ สี่ โห เหลือเฟือ หนึ่งร้อย วัตต์คูณ สี่ คุณขับเลยลำโพงอะไรก็ได้ แยกชิ้นสักคู่หนึ่ง passive ขา sub ของเขาคือ สี่ร้อย วัตต์ อาร์ เอม เอส ที่ สี่ โอห์มนะ ซึ่งผมบอกเลยครับว่า สิบ นิ้วทั่วๆไปเนี่ยก็ต้องการแค่ สองร้อย สามร้อย ก็กินอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณเป็นดอกที่เป็นแบบสามารถทำสองโอห์มได้ เจ้านี่สามารถโหลด สอง โอห์มที่ หกร้อย วัตต์ ฉะนั้นผมเลยบอกว่าอันนี้ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการแอมป์เยอะๆ สามารถจบแบบบางคนไม่ชอบ sub ตู้ ก็จะแบบ sub ตู้เบสอาจจะไม่พอใจอยากได้ sub ที่ต้องการดีกว่านั้น คุณก็ตีตู้ไปเลยนะครับ แล้วลำโพงกลางแหลมดีสักคู่หนึ่ง แล้วนี่ดูครับ ตัวเดียวจบสามารถอัดได้อย่างนี้ ตัวนี้ราคานะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ รุ่นต่อมาครับสำหรับคนชอบเล่นแบบ สาม ทางหน้า สอง ทางหลัง คันนี้ถูกใจตัวนี้แน่นอนครับ นี่คือรหัสที่เป็น แปด Channel รหัส M นะครับ เอ เอฟ เอ็ม แปดจุดหนึ่งสี่ bit นะครับ ตัวเดียวเรียกว่าเอาอยู่จบทุกระบบแน่นอนง่ายๆนะครับ อ๋อ เมื่อกี้ผมข้ามบอลลืมตัวเมื่อกี้ ไอตัว เอ็ม ห้า มันถ้าเกิดจาก ร้อย วัตต์คูณ สี่ พอมันรวมร่างกันนะ มันกลายเป็น สามร้อย วัตต์คูณ สอง แล้วโอ้ยเหลือเฟือเหลือใช้ แต่ผมว่ามันก็เกินลำโพงที่เราต้องการละนะครับ ตัวนี้นะครับ เก้าสิบ วัตต์คูณ แปด อาร์ เอ็ม เอส โอ้ ผมว่ากำลังเหมาะสมนะครับ ขับวูฟเฟอร์ ขับเสียงกลาง ขับเสียงแหลม แต่ถ้าเกิดบางคนบอกโหวูฟเฟอร์ผมต้องการเบสมากกว่า เก้าสิบ วัตต์ทันไหม อันนี้มันสามารถรวมสัญญาณได้ครับนี่ครับ จากเมื่อกี้เราบอกว่ามัน แปด ใช่ไหม จาก แปด เหลือ สี่ จริงๆ เอามาแค่บางคนใช้ไม่ครบก็เอามารวมร่างปุ๊บ จาก เก้าสิบ วัตต์ มันจะกลายเป็น สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ คูณ สี่ ก็ไป adjust เล่นได้ใช่บางคนบอกอ่ะผมเอาคู่หน้าคู่หลังก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เป็นกลางแหลมใช่ไหมครับ ไป สี่ นะ ห้า หก เจ็ด แปด ผมเป็นบูฟเฟอร์ คู่หลังผมไม่เน้น หรือผมไปต่อแอมป์ภายนอกต่อ อันนี้ต่อผ่าน sub มันสามารถทำได้เรียกว่าคุมโทนตัวเดียวจบแบบเซตหน้าแบบเอาอยู่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเจ๋งมากๆ ขา in ก็เหมือนกันครับ ก็คือ High แปด Low แปด ผมคิดว่าถ้าเกิดใครเป็นสายคุณภาพสูงเรื่องเนื้อกำลังขับลำโพงที่เราชื่นชอบที่กินวัตต์ความไวต่ำๆ ตัวนี้ถามว่าเอาอยู่แน่นอน ราคาตัวเขานี่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ รุ่นสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ใช้ Channel เยอะซึ่งบอกเลยครับว่ารถยุคใหม่ๆ จะใช้ Channel มากกว่า สิบ Channel ไปแล้ว ฉะนั้นตัวนี้สามารถเอาอยู่แน่นอน นี่คือ เอ เอฟ เอ็ม สิบ สองจุดหนึ่งสี่ bit นะครับ ก็คือมีแอมในตัวทั้งหมด สิบสอง ช่องสัญญาณ แล้วก็มี สอง ช่องสัญญาณไปต่อ sub out ไว้ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็คือ หกสิบ วัตต์คูณ สิบสอง นะครับ จริงๆ หกสิบ วัตต์ก็ดูเหมือนอาจจะไม่เยอะ คือ channel มันเยอะมาก สิบสอง มันก็ต้องแชร์แชร์กัน แต่ถ้าเกิดคุณเอามารวมนะครับ ก็คือบางคนบอกผมต้องการแค่ หก Channel อ่ะ ก็สามารถรวมวืบจาก หก เมื่อกี้จาก หกสิบ มันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์คูณ หก ฉะนั้นจริงๆแล้วมันสามารถเล่นพลิกแพลงได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ system ใหญ่เล็กก็สามารถเอาอยู่ ฉะนั้นรถยุโรปยุคใหม่ๆจริงๆแล้วเนี่ย หกสิบ วัตต์เนี่ยมันสามารถขับลำโพงเดิมหรือลำโพงที่เปลี่ยนใหม่สไตล์ตรงรุ่นมันตอบโจทย์ได้ทั้งหมดแน่นอน เพราะลำโพงสไตล์ตรงรุ่นส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณแบบเนี้ยหกสิบห้า หกสิบ ห้าสิบ แล้วแต่แบรนด์ ฉะนั้นตัวนี้ตัวเดียวสามารถเอาอยู่นะครับ ขาเข้าของเขาก็คือมี แปด ทั้ง High ทั้ง Low Optical แต่ว่าขา Pre Out เขามีแค่ สอง ฉะนั้นตัวนี้ก็ต้อง manage ว่าเราจะไม่สามารถต่อแอมป์ภายนอกได้แล้ว ก็คือต้องใช้แอมป์ภายใน แต่บางทีเนี่ยเราเคยทำระบบ system แบบเอาเอาหนักหน่วงก็คือเราต่อแอมป์สองตัวอ่า DSP amp สองตัวก็สามารถทำงานควบคู่กับระบบนี้ได้ครับ ราคาตัวนี้นะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ หมดไปแล้วนะครับ ซีรีส์ Forza ใหม่ที่เป็น High Res ของ Audison ทั้งหมด ทีนี้ผมกำลังถือสิ่งนี้อยู่ อันนี้คือรหัส Forza เหมือนกัน คือจริงๆก่อนหน้านี้ครับ Audison จะมี เอ พี นะครับ รหัส เอ พี พวกตระกูลบิตต่างๆเขาว่า แล้วจะมีตัว F สีแดงๆเนี่ย และมี Forza อยู่ตัวเดียว Forza คือเรื่องของพละกำลัง ฉะนั้นตัวท็อปในซีรีส์ก่อนหน้านี้ก็คือเป็น Forza เหมือนกัน ก่อนที่จะเอาตัว Forza นี้มากลายเป็นซีรีส์ใหม่เป็น High Res ทางด้านขวากลุ่มชุดดำตรงนี้ แต่ว่าตัวนี้ครับก็ยังมีจำหน่ายอยู่และผมอยากจะแนะนำว่ามันมีความคุ้มค่าของเงินและราคาและกำลังขับในสไตล์ของ Audison จริงๆนะครับ อันนี้คือถึงแม้ตัวใหญ่ Forza ก็เลยอยู่ในกลุ่มคล้ายๆเหมือน M อ่ะเนี่ย M ก็ใหญ่วะล่ะ เพราะนั้นมันก็ balance balance กันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้เป็น F แปดจุดเก้า bit ก็คือมีแอมในตัว แปด Channel จุดเก้า คือมี Pre out เอาไปต่อคุมระบบผ่าน sub ข้างนอกได้ แอมในตัวนี่ถือว่าเยอะมากนะครับ แปดสิบห้า วัตต์คูณ แปด ถ้ารวมเป็น สี่ คือ สองร้อยแปดสิบ วัตต์คูณ สี่ คือ คือถึงแม้ว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันในแง่ของซอฟต์แวร์หรือว่าฮาร์ดแวร์ต่างๆ อาจจะไม่เท่ารุ่นใหม่ที่เขาที่เขาปรับตัวขึ้นมาแล้ว ฟังก์ชันไม่เท่ากัน แต่ผมว่าตอบโจทย์พื้นฐานโดยทั่วไปของเราได้ดีแน่ ถ้าเกิดใครอยากจะต่อเข้ามาเล่นแบบ Active คู่หน้า Passive คู่หลังต่อ Sub Out และจบตัวเดียวในราคาที่ไม่ถึง ห้าหมื่น สี่หมื่นเก้าพัน อย่างเงี้ย คุณก็สามารถเลือกตัวนี้ได้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ยังน่าใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ ส่วนขา in ทางทาง High Level เนี่ยก็แค่ หก นะครับ ขา Low ก็แค่ หก Optical หนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าในรถหลากหลายรุ่นนะครับ ก็เพียงพอต่อการเชื่อมต่อรูปแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นรถยุคใหม่ยังไงต้องการใช้ แปด ก็อาจจะต้องดูว่าไปทางด้านรุ่นแทนมากกว่าครับ ทั้งหมดเมื่อกี้คือเรื่องของ DSP Amp นะครับ แต่ว่าบางทีบางคนก็ยังชอบการเล่นแบบ Pure Amp อยู่ เพราะอยากได้ Amp ที่เป็นแบบกำลังขับดีๆ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่า Audison เนี่ยมี Pure DSP และ Pure Amp รุ่นไหนให้คุณสามารถเอาไปเล่นได้ตรงนี้คือ DSP ก่อนนะครับ ง่ายๆครับ DSP ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สี่ รุ่นนะครับ ก็คือแล้วแต่ว่าการเอาไปใช้กับ system ของคุณ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ถือว่าเป็น Simple สุด Bit สิบ นะครับ Bit สิบ ก็คือเหมาะ system ง่ายๆครับ สัญญาณ High เข้ามา สี่ หรือ Low เข้ามา สอง นะครับ และมี Line Pre Out เนี่ยหกคุณก็สามารถขับแอมที่เป็นคู่หน้าคู่หลังนะครับ หรือว่าแอมขับ sub ก็สามารถจบ system ได้ก็คือตัวนี้มันตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวต่อมาคือ Bit Nove ก็คือพัฒนาขึ้นมาใหม่ก็คือมีสัญญาณขาเข้าที่มากขึ้น ก็มีขา in หก นะครับ ทั้งฝั่ง High ฝั่ง Low มี Optical แล้วก็สามารถเข้ามาได้ และ Line Out ของเขามี เก้า ฉะนั้นก็สามารถที่จะเอาไปทำระบบที่พลิกแพลงใหญ่โตขึ้นได้นะครับ ต่อมาครับเป็น Bit <laughs> อันนี้คุ้นชื่อไหม Bit หนึ่ง แต่เป็นจุดหนึ่งครับ ก็คือตัวนี้ยังคงจำหน่ายอยู่ก็คือ in แปด ทั้ง High ทั้ง Low และขา out คือ แปด ก็สามารถที่จะมาจบครบในตัวจะเป็นแบบซีรีส์ใหญ่ๆหน่อย และรุ่นนี้ครับคือรุ่นเรือธงเลยว่ะ เป็นเรือธงสุดท็อปสุดของ DSP ของฝั่ง Audison ที่ชื่อว่า Bit หนึ่ง เอช ดี Virtuoso ครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่น High Res อยากเล่นระบบ แลน นะครับ อันนี้คือรุ่นเดียวที่สามารถรองรับได้ เดี๋ยวผมพาชมให้ดูครับว่าจริงๆ ถ้าเล่น แลน ต้องเล่นแอมตัวไหนผมมีให้โชว์ด้วยนะครับ คือตัวนี้สามารถ in สิบสอง out สิบสอง มี Optical in นะครับ และ out สิบสอง ช่องสัญญาณ โห เรียกว่า system ใหญ่แค่ไหนอยู่ และฟังก์ชันที่โดดเด่นเขาคือ Fully ดี เอ เอช ดี ก็คือโดยปกติแล้วอย่างนี้อธิบายก่อนเวลาเราต่อ DSP ใช่ไหมครับ แล้วเรามีแอมแปลว่ามันทำดิจิตอลและออกไปอนาล็อกรอบหนึ่งก่อน ไปเข้าแอมและอนาล็อกนี้ถูกขับสู่ลำโพง ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเล่นตัวนี้นะครับ คุณสามารถเล่นแบบ Fully ดี เอ เอช ดี หมายความว่าจากเขาไปเข้าแอมคุณต่อเป็นแลนวิ่งเข้าไปเข้าแอมก็คือสัญญาณดิจิตอลเข้ามานี่ และเป็นดิจิตอลวิ่งออกไปและออกที่แอมทีเดียวฉะนั้นคุณภาพเสียงของมาก็จะมีความสมบูรณ์มากกว่าผมพาชมว่าแอมของ Audison มีรุ่นไหนบ้างครับ กลุ่มสุดท้ายคือแอมกันบ้างนะครับ ก็คือมี สี่ ซีรีส์ผมเรียงให้เลยครับ ก็คือเอาง่ายๆเรียงจาก เอส อาร์ นะครับ มี Forza หน้าตาเหมือน DSP Amp เมื่อกี้ไหมแต่ว่าเขาคือ Amplifier ครับที่เป็น Hi res audio และฝั่งนี้ครับเป็น Voce ครับถ้าเกิดใครยังชื่นชอบแอมขนาดใหญ่ที่เป็น เอ บี Class ฝั่งนี้ก็คือ Voce นะครับ และก็คือ Top Class สุด จริงๆมี Venti นะครับ ที่แบบเกือบครึ่งล้านอะ Venti อันนี้ก็ยกไว้เป็นหิ้งนึงนะครับ แต่ว่านี่คือ thesis แล้วกันนะครับ ก็คือถ้าใครใช้ลำโพงรุ่น thesis ที่เป็นตัวท็อปของเขาอะแล้วก็สามารถจับคู่ตัวนี้ได้ ก็สามารถได้ความเป็นแบบ แบบ thesis แบบสมบูรณ์แบบ ซึ่งตัวนี้ที่รองรับการต่อแบบแลนก็คือสามารถต่อจาก Bit Virtuoso เมื่อกี้เข้ามานะครับ ก็คือสมบูรณ์แบบมาก ก็คือการเล่นนะครับง่ายๆ ก็คือถ้าเกิดคุณต้องการคุณภาพแอมในราคาที่จับต้องได้อย่างตรงนี้ผมมีรหัส เอส อาร์ ไซส์ไม่ใหญ่นะ เอส อาร์ สี่ สี่จุดสามศูนย์ อ่ะก็คือตัวนี้ แปดสิบห้า วัตต์คูณ สี่ ก็ถือว่าเอาอยู่แล้วกับลำโพงทุกรุ่นนะครับ ก็คือต่อ DSP DSP เมื่อกี้แล้วก็มาเข้า แอมป์ นะครับ แล้วเกิดคุณต้องการแอมที่มีกำลังขับสูงขึ้นหน่อยตัวนี้นะครับ ก็คือ เอส อาร์ สี่จุดห้า ศูนย์ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์คูณสี่นะลำโพงรุ่นไหนก็เอาอยู่เนื้อมาเต็ม เช่นใช้ Alpine ต่อ Pre Out มาเข้าปรับจูนปรับ time จากวิทยุได้เลย ก็สามารถทำได้ ถ้าเกิดคุณต้องการเป็นความเป็น hi-res ในยุคใหม่ เขาก็ออกซีรีส์นี้มาเป็น Forza นะครับ หน้าตาเหมือนกันแล้วครับ แต่เป็น Pure Amp เพราะฉะนั้นเรื่องของกำลังของเนื้อก็ถือว่ามาโดดเด่นมากกว่าการเป็นผ่าน DSP amp เฉยๆ ก็คือสามารถจับเข้าเซตได้ อย่างตรงนี้ถ้าเป็น เอ็ม หก ดี ก็คือ หก Channel ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์คูณ หก นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ เอ็ม สี่ ดี ก็คือตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์คูณ สี่ เพราะฉะนั้นถือว่าแอมเหลือเฟือมากเรื่องพละกำลังนะครับ ยิ่งแบบยิ่งสูงขึ้นราคาก็ยิ่งสูงขึ้นอย่างตรงนี้ เอส อาร์ ก็อยู่แต่แต่แถวๆช่วง สามหมื่น นะกลมๆ แต่ถ้าเกิดตรงพวกซีรีส์นี้ก็ต้องมี สี่ห้าหมื่น ขึ้นแล้วครับนะครับ ถัดมาทางนี้เป็น Voce กันบ้าง อันนี้ก็อยู่ในกลุ่ม สี่ห้าหมื่น เหมือนกัน แต่ว่าเป็นสไตล์ เอ บี แล้วกันนะครับ ก็คือแอมขนาดใหญ่มีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสายสุดฝั่งนี้นี่ครับ ประมาณแสนกลางๆนะครับ ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์คูณ สี่ ในฝั่ง เอ บี และถ้าคุณสวิตช์เป็น Class A มันสามารถทำได้ด้วยครับ ก็คือ ห้าสิบ วัตต์คูณ สี่ ก็อาจต้องดูเรื่องพื้นที่หน่อยครับ เพราะแอม Class A ก็จะร้อนแต่คุณภาพเสียง ถ้าใครใครเป็นนักเล่นเครื่องเสียงก็จะชอบ Class A อย่างมาก ฉะนั้นนี่คือซีรีส์แอมต่างๆของ Audison ครับ และนี่คือรีวิว DSP Amp ในกลุ่ม High End ของตลาดที่มาจากแบรนด์ยุโรป Audison ครับ ถ้าเกิดใครกำลังหา DSP Amp ที่จะสร้างวิทยุเดิมของคุณ ให้มีคุณภาพเสียงที่ดีและแตกต่างจากเดิม ผมแนะนำแบรนด์นี้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน และถ้าเกิดคุณใช้รถยุโรป ผมแนะนำว่าแบรนด์นี้มันเกิดมาเพื่อกันและกันครับ เขาโตในที่นั่น เขาทำระบบ system ของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะปลั๊กตรงรุ่นที่ไม่ใช่ปลั๊กที่มันจะแบบเกรดอื่นๆเลยนะ มันเป็นปลั๊กเกรดดีกับที่อยู่ในรถของคุณได้คุณภาพได้ความปลอดภัย และได้เนื้อเสียงที่มีคุณภาพแบบนี้ครับ ที่ร้านเราจริงๆไม่ได้มีเฉพาะแอมกลุ่ม high-end อย่างเดียวจริงๆเรามีแอมหลากหลายซีรีส์หลากหลายรุ่นนะครับ แต่ว่าที่เราเนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราเน้นในการที่จะเลือกนะครับว่ารถของคุณเป็น system แบบไหน ควรใช้แอมยี่ห้อไหนหรือแบรนด์ไหนถึงจะได้ความสมบูรณ์และคุ้มค่าเม็ดเงินของคุณมากกว่า หรือแม้กระทั่งลำโพงของคุณที่คุณจะเลือกเนี่ยคุณเลือกลำโพงแบบไหนกำลังขับแบบไหนที่เหมาะสมกับลำโพงของคุณ เราก็จะมาช่วยเลือกให้เพื่อให้คุณได้ของที่มีความหลากหลายในการเลือก แต่แน่นอนคุณจะได้ของที่ดีสุดคุ้มเงินและเหมาะสมกับรถของคุณแน่นอนครับ ร้านเราอยู่บนถนนชลินครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe สวัสดีครับ